ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ ลัคนาราศีกันย์นะคะ ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงชาวราศีกันย์อยู่ หมอจะอ่านและไพ่นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่คุณดิวอยู่ด้วยสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณที่กำลังเกิดขึ้นนะ เชื่อมโยงกับคุณและคนของคุณ โอเค ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อยู่ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการ support สนับสนุน ไม่ว่าจะเป็นสมัครสมาชิกช่องเพื่อรับชมคลิปวิดีโอก่อนใคร ไม่ว่าจะเป็นดูดวงส่วนตัว รายละเอียดอยู่ใต้ description นะคะ เบอร์บัญชีโอนยอด แอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็รอคิว โอเค มาค่ะราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ ไพ่มันจะบอกและอ่านเล่าเรื่องราวทั้งหมดนะ ใครกำลังแอบรักแอบคิดถึงชาวราศีกันย์ลัคนากันย์อยู่ สถานะความสัมพันธ์ไม่ได้ขึ้นนะคะ ราศีกันย์ หมอมองเห็นถึงคนที่คุณน่ะเดินหันหลังคุณตัวคุณน่ะรอคอยความสัมพันธ์เนี้ยที่จะให้พัฒนา แต่คนคนนี้นะคะทำเป็นช้าทำเป็นแบบทำเป็นแบบเหมือนจะบอกว่าไม่ได้โฟกัสมาที่ความสัมพันธ์เหมือนที่ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์คาดหวังนะคะทำให้คุณน่ะตัดสินใจนะเดินห่างจากคนคนนี้มา เอาง่ายๆตอนนี้คุณและเขาอะไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารด้วยการตัดสินใจของคุณเองนะคะทีนี้แต่พอคุณเงียบห่างหายนะคะหรือว่าไม่ได้เจอหน้าเขาหรือแบบเออไม่สนใจแล้วนะคะไม่สนใจคุณแล้วหรือไม่สนใจเขาแล้วคุณไม่สนใจเขาแล้ว คนคนนี้นะคะก็เลยทำให้รู้สึกว่าเขาจำเป็นจะต้องพยายามมันเกิดมันก่อเกิดสิ่งที่เหมือนเป็นแรงผลักดันนะคะเมื่อเราอะไม่ได้อยู่ตรงนั้นเมื่อเขาไม่เห็นเราเมื่อเขาไม่เจอหน้าเราเมื่อเราไม่เห็นคุณค่าเขาเมื่อเราไม่ให้เขาแบบเป็นคนที่เหมือนดูวิเศษวิโสวิลัสมาลาอะไรที่เราอยากจะเอาเขามากๆอะนะคะเขาก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเอ๊ะทำไมอะไรอย่างไรนะคะความสัมพันธ์มันเป็นคล้ายๆเหมือนกับ friend with benefit หรือเหมือนเพื่อนร่วมงานหรือเป็นตัวเลือกทางเลือกที่ว่าเอ๊ะจะเป็นเพื่อนหรือจะเป็นคนรักนะคะแต่แน่นอนแหละเราอะชอบเขานะคะแต่ทีนี้การกระทำของเราเนี้ยมันก็เลยทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงที่คนคนนี้นะคะเลยรู้เลยรู้ชัดแจ้งกระจ่างในใจของเขาในอารมณ์ความรู้สึกว่าที่ผ่านมานะตัวเขาอะไม่ได้พยายามแน่นอนเขาไม่ได้พยายามในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเราที่เราพยายามถูกไหมคะแน่นอนแหละเราอยากจะแบบเออไม่ได้อยากเป็นเพื่อนอะไม่ได้อยากเป็นเพื่อนร่วมงานอะฉันอยากเป็นแฟนแกแกรู้บ้างไหมแต่คุณอาจจะไม่ได้พูดนะคะเออคุณอาจจะไม่ได้พูดไม่ได้บอกแต่พฤติกรรมการกระทำทุกอย่างที่เราดูแลเอาใจใส่หรือจำจี้จำชัยบ่นเขาอะอยากจะให้เขาได้ดีเราหวังดีเรารักเราปรารถนาดีแต่คนคนนั้นเป็นไงเบื่อไม่ไม่อยากฟังแม่คนที่สองอะฉันอยากมีแฟนแต่ฉันไม่อยากมีแม่นะแก <laughs> ผู้ชายคนนั้นอาจจะคิดสิ่งนี้ในใจนะคะ ยอกๆนะ ราศีกันลัคนากัน แต่ทีนี้เมื่อไม่มีคุณนะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย นี่ตกลง เราอยากจะเจอหน้าเขาใช่ไหม เยคนนั้นที่หายไป เยคนเนี้ย <laughs> ราศีกันลัคนากันนะ มันเกิดความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในความรู้สึกของเขานะ เขารู้สึกเหมือนรักคุณอะมันเป็นคำตอบในใจว่าเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง โอเค นะ ราศีกันอาจไปเกี่ยวข้องกับราศีมีนหรือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ความเปลี่ยนแปลงนี้เกิดขึ้นและเรามาดูซิว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะ โอเค แน่นอน ได้กลับมาเจอกัน ได้กลับมาเจอหน้ากัน เพราะคนคนนี้ไม่อยากจะเสียคุณไป ใครจะ ใครอยากจะเสียคนที่ดีกับเขาที่สุดสำหรับ ตัวเขาล่ะนะสำหรับ เอ่อ นะคะ เขาบอกว่านะในอดีตเนี่ยมันมันดีมากเลย เขาจะต้องกลับมาเจอนะ เขาจะต้องกลับมาเจอหน้าคุณนะ เอาง่ายๆ คราวนี้แหละนะคะ ความที่เหมือนเขาพยายามคิดว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์อย่างนี้อยู่แล้ว ชาวราศีกันอ่ะ มันทนได้อยู่แล้วอ่ะ แต่มันไม่ทนแล้วไงนะคะ มันมีจุดจุดสิ้นสุด ทีนี้ เขาก็เลยรู้สึกว่านะ เขาอ่ะจะต้องพยายามนะ จะต้องพยายาม เอาความสัมพันธ์ที่เคยมีต่อกันนะกลับมานะ คนคนนี้จะพยายามและจะพยายาม คุณอยู่เฉยๆแล้วหรอ คุณอยู่เฉยๆของคุณนะ ราศีกันลัคนากันนะคะ มันเป็นโอกาสนะ แสดงว่าคนนี้รู้แล้วว่า เออ ไม่มีคนนี้มันไม่ดีเลยว่ะชีวิตนะคะ จะต้องพยายามให้คุณน่ะรู้แล้วคุณน่ะก็กลับมาดีกับเขาเหมือนเดิม กลับมาเป็นความสุขกับเขาเหมือนเดิมนะคะ เขาอ่ะ จะไม่พยายามเหมือนว่า ยังไงอะเดี๋ยวนะ บางครั้งอะนะผู้ชายบางคนอะถ้าเราดีกับมันมากอะนะคะมันก็คิดว่าเออรูปร่างหน้าตาสวยอะโอเคเราเราสวยเราดีเราแบบเราพร้อมแบบเออมันก็คิดว่าดีแล้วแต่ทีนี้มันเหมือนว่ามันไม่ได้ได้อะไรมายากไงถูกไหมคะเราชอบมันอะเออมันก็ไม่ได้ยากใช่ไหมมันมันก็ไม่ได้ไล่ล่าเรา มันก็ไม่ได้พยายามอะถึงแม้เราจะสวยถึงแม้เราจะรวยหรือจะโปรไฟล์ดีแต่เราชอบมันไงมันก็เลยไม่ได้ไล่ล่ามันก็ไม่ได้พยายามอะไรเลยไงมันก็เลยรู้สึกเหมือนว่าเออชินนะชินก็ไม่เห็นค่าเราถูกไหมคะทีนี้เมื่อมันไม่พยายามมันไม่ได้ลงทุนในความสัมพันธ์ไงลงทุนเวลาลงทุนจีบเราลงทุนมาหาลงทุนซื้อนู่นนี่ให้เรามันก็คิดว่ามันไม่ได้ทำอะไรเลยไงมันก็ชินไงมันดีอยู่แล้ว ทีนี้ก็เลยคิดว่า เออไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียอะไรที่มาให้เราอะในความสัมพันธ์ถูกไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่าโอ้ความสัมพันธ์นี้ไม่ดีเลยทีนี้คนคนนี้ก็เลยคิดว่าการที่เขาอะจะมองเห็นภาพอนาคตกับคุณอะ ยังไงก็ได้ใช่ไหมคะไม่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นภาพใหญ่ไม่ไม่ต้องคิดแบบเห็นความสำคัญก็ได้ว่าเอออีกสองปีฉันจะต้องพยายามเอาเธอมาเป็นแฟนหรืออะไรเนี้ยผู้ชายคนนั้นไม่ได้คิดสิ่งนี้แต่ณตอนนี้ผู้ชายคนนี้คิดแล้วว่าเขาจะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณน่ะกลับมาอยู่ในชีวิตเขาเป็นความสุขของเขานะเขาจะต้องพยายามนะเหมือน เหมือนคนที่แบบไม่ได้มองภาพความรักหรือมีแฟนหรือการแต่งงานไว้อะนะแต่ทีนี้เมื่อคุณเป็นสิ่งนี้ไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วไม่ได้สนใจนะไม่ได้ให้ความสำคัญเขาก็จะต้องขอโอกาสนะกลับมาขอโอกาสเพื่อทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะที่มันเป็นภาพใหญ่อะที่ต้องลงทุนอะนะคะง่ายๆแหละลงทุนเวลาลงทุนแชทลงทุนที่จะมาเจอหน้าเราลงทุนที่จะทำให้เรารู้สึกมีความสุขหรือถ้าเขาอยากจะได้ความสัมพันธ์เดิมที่เราเคยดีกับเขาอ่ะเขาก็ต้องทำงานในความสัมพันธ์ถูกไหมคะ เอาใจใส่ดูแลหรือ take care เรานะคะไม่ใช่ว่า เอ่อเย่อหยิ่งอะไรสิ่งนี้นะคะอีโก้สูงหรือคิดว่าตัวเองเป็นศูนย์กลางของจักรวาลแน่นอนเราไปชอบเขาไงเขาก็เลยรู้สึกตัวเองเหมือนวิเศษวิโสขึ้นมาแต่จริงๆเขาอาจจะไม่ได้วิเศษวิโสอะไรแต่พอเราไปสนใจเขามากมันก็เลยวิเศษวิโสขึ้นมาไงคะนะคะนึกออกใช่ไหมแต่ทีนี้คนนี้กำลังคิดว่า จะทำอย่างไรนะคะแน่นอนแหละหมอหมอมองถึงสถานการณ์ที่คุณน่ะจะนิ่งหรือเฉยหรือจะบอกว่าใจแข็งใช่ต้องให้เขาอะนะคะ ลงทุนในความสัมพันธ์นี้เพื่อเห็นคุณค่าให้มันมองเห็นว่าภาพนั้นในอนาคตเนี่ยมันต้องพยายามเพื่อจะมีเรานะเพื่อจะมีเรากลับไปในสถานการณ์เดิมเขาก็ต้องทำไมคะลงทุนลงทุนเพื่อให้เรากลับไปทำสิ่งนั้นสิ่งเดิมจนกว่าตัวเราคิดว่าโอเคเราสมควรกลับไปหรือภาพนั้นเรานะคะอดทนหรือควบคุมที่เราคาดหวังว่าฉันไม่อยากกลับไปอยู่ในสถานการณ์เพื่อนหรือ friend with benefit อะไรสิ่งนี้เราไม่กลับไปสิ่งนั้นแต่เรามองถึงความสัมพันธ์ที่ จะแต่งงานความสัมพันธ์ที่เราต้องอดทนหรือควบคุมเพื่อให้เราได้สิ่งนั้นนะคะเพื่อนๆราศีกันลัคนากันถ้าคุณคิดว่าคุณอยากได้เพื่อนมิตรภาพหรือคนนั้นที่เห็นคุณค่าของเราเราควรควบคุมอารมณ์ความต้องการให้ตรงกับไทป์ที่เราต้องการนะคะอันนี้มันจะเป็นประโยชน์ในความสัมพันธ์นะคะเพื่อนๆ ทีนี้คนนี้เมื่อทำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพยายามติดต่อสื่อสารพยายามกลับมาร่วมงานและก็ไม่อยากให้ความสัมพันธ์นี้จบ ความสัมพันธ์นี้จะต้องไม่จบคนคนนั้นจะต้องทำงานในความสัมพันธ์มีราศีสิงห์และราศีพิจิกนะคะแต่ทีนี้มันมีความสับสนเช่นแน่นอนแหละเราจะกลับมาพูดคุยกันเหมือนเดิม คุณไม่จำเป็นต้องทำสิ่งเดิมนึกออกไหมคะในเมื่อผู้ชายกำลังจะรู้ว่าเรา กำลังมีคุณค่าสำหรับเขาต้องดูการกระทำของเขาว่าเราเขากลับมาอยากให้เรากลับไปทำสิ่งเดิมให้เขาหรือเขากลับมาเพื่ออยากเอาเราเป็นเพื่อนหรือเราอยากได้เราเป็นแฟนนะมันยังมีความสับสนของความสับสนนะเกิดขึ้นอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะหรือแม้แต่กระทั่ง คนคนนั้นเขาก็สามารถมีตัวเลือกทางเลือกนะคะมีตัวเลือกทางเลือกว่าเอ๊ะเขาจะทำสิ่งอื่นก่อนดีหรืออาจจะมีใครหลายคนที่เข้ามาสนใจเขาแต่เขารู้สึกว่าเอ๊ะเราหายไป อ่าทีนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเออมันไม่คุ้นชินนะคะเขาก็อาจจะสับสนแต่ทีนี้มันต้องอยู่ที่คุณว่าการที่จะทำให้คนคนหนึ่งหายสับสนว่าเราอ่ะจะกลับไปอยู่กับเป็นแบบเพื่อนหรือจะไปอยู่เป็นแบบเป็นแบบแฟนคือขึ้นอยู่กับพฤติกรรมหรือการกระทำของเรานะคะไม่ใช่ว่าของคนคนนั้นที่จะเข้ามาไม่ใช่ว่าเขาแค่ไลน์หาเราติ้งเดียวหรือส่งสติกเกอร์ตัวเดียวเรารีบแจ้งไปหาเขาเลยไม่ใช่สิ่งนั้นขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเรานะคะว่าเราเนี่ย ควบคุมอารมณ์ความร้อนรนกระวนกระวายใจได้มากแค่ไหนเมื่อเขาพยายามกลับเข้ามาหาเรานะคะโดยที่เขายังไม่ทันลงทุนนะไม่ต้องรีบนะไพ่มันบอกว่าควบคุมอารมณ์ตัวเองด้วยความไม่ร้อนรนกระวนกระวายใจไม่ต้องคิดว่ามันจะเริ่มหรือมันจะจบไม่ต้องคิดสิ่งนั้นนะคะอันนี้มันเป็นผลดีของการกระทำของเราที่เราควบคุมและเราจะได้สิ่งที่เรารอคอยถ้าเรารู้จักไม่ร้อนรนไม่กระวนกระวายใจมันอยากจะคุยก็คุยไม่อยากคุยก็ไม่ต้องคุยนะคะอะไรสิ่งนี้เราควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ให้ฟุ้งซ่านทีนี้คนนั้นก็จะรู้ว่าการลงทุนของเขามันยังไม่มากพอที่จะดึงเรากลับไปนะคะถ้าคนนั้นมันไม่ได้เลวร้ายเลยจะเกินไปนะให้มันเล่าในลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆทีนี้เรามาดูต่อสิว่าในอารมณ์ความรู้สึกของคนนี้ นะคะตอนแรกมันไม่ลงทุนนะมันเป็นแค่เด็กเหรียญเห็นไหมคะ ก็ยังไงอะเราชอบมันอยู่แล้วอะใช่ปะใครจะลงทุนนะใช่ปะมันก็ไม่ได้จีบยากอะไรนี่เพราะเราอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วแต่พอเราไม่ได้อยู่เนี่ยเห็นไหมคะมันต้องเล่นใหญ่นะคะเพราะว่าถ้าไม่มีเรานะคะเหมือนรู้สึกไม่ได้รับความรักไม่รู้สึกไม่เป็นทีมเดียวกันนะไม่เป็นเพื่อน buddy partner หุ้นส่วนหรืออาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตคือมันไม่มีความมั่นคงทางอารมณ์ของเขาทีนี้คนคนนี้จะต้องลงทุนในความสัมพันธ์เพราะมันมีความเหงาความเศร้าหรือความเสียใจคือเอาง่ายๆแหละบางครั้งอ่ะถ้าเราอยู่ในความสัมพันธ์หรือใกล้ชิดกับใครบางคนแล้วมันไม่เห็นคุณค่าเราอ่ะนะเราจะต้องมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราแหละว่าเราอ่ะทำพฤติกรรมอย่างไรถูกไหมคะ นะคะเนี่ยสิ่งเนี้ยมันเป็นคือถ้าง่ายเกินอ่ะไม่ว่าเราจะสวยเราจะรวยหรือจะโปรไฟล์ดีผู้ชายก็ไม่ได้เห็นกระหือรือกับเราแต่ถ้าเรานะคะไม่ได้สวยมากแต่เรายากถูกไหมคะเราเล่นตัวเราก็มีดีของเราเรามั่นใจในตัวเราเราไม่ได้วิ่งไล่ตามบางครั้งเราโปรไฟล์ธรรมดาธรรมดานี่แหละพื้นๆนี่แหละเราจะได้สิ่งที่ดีถ้าเราควบคุมอารมณ์หรือใจเย็นพออันนี้หมอบอกเลยนะคะมันเป็นความเป็นจริงที่มันเป็นทริคที่ผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงวิ่งไล่ตามหมอบอกเลย ผู้ชายจะชอบผู้หญิงที่ทำไมคะเหมือนดูเลเวลสูงเหมือนยาก นะยากอะนึกออกใช่ไหมคะคำว่ายากอะเออบางครั้งคุณสังเกตไหมว่ามีเพื่อนบางคนแม่งมั่นหน้ามากว่าตัวเองหน้าตาดีแต่มันก็ไม่ได้ตาดีอะไรเท่าไหร่หรอกมันพื้นๆมันก็ basic อะไม่ได้ โปรไฟล์ standard อะไรหรอกแต่ผู้ชายหล่อๆวิ่งเข้าหามันเยอะและคนโปรไฟล์ดีทั้งนั้นเพราะไอ้คำนี้แหละนะคะให้คุณสังเกตเลยและตอนนี้แหละนะความรักความสัมพันธ์ที่มันรู้สึกว่าเออกูเป็นอะไรกับมึงเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ ตอนนี้คนนี้สืบส่องเรานะคะแล้วก็รู้สึกว่าจะวางแผนทำอะไรบางอย่างนะคะเนี่ยนะคนนี้อยากจะเอาชนะใจคุณทีนี้มันเป็นความลับใช่ไหมความสัมพันธ์เนี้ยเออตกลงเขายังไม่ได้บอกว่าชอบเราเราอาจจะไม่ได้บอกแต่พฤติกรรมเรามันก็บอกอยู่แล้วว่าเราสนใจเขาถูกไหมคะ ถ้าเราไม่ได้ชอบเขาอะเราไม่มาดูคลิปนี้หรอกราศีกันย์จริงหรือเปล่านะคะ ทีนี้คนคนนี้นะคะพยายาม นะคะพยายามที่จะทำไมคะอยากจะมีเราในชีวิตเอาชนะเอาชนะใจเรานะคะตอนแรกอ่ะคนนี้จะต้องเข้ามาเพื่อนะให้เรากลับไปอยู่ในชีวิตเขาก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นการคุยกันส่งข้อความการที่ดูแล take care หรือเข้าใจความต้องการของเรานะคะเมื่อก่อนเราเข้าใจความต้องการของเขานี่ถูกไหมเป็นผู้หวังดีเป็นผู้แนะนำเป็นผู้บอกเอ่อเป็นผู้ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเหมือนเป็นการดูแล take care เพื่อสนับสนุน support อ่ะให้คนคนนั้นอ่ะดีอ่ะเป็นเป็นความรักผู้หวังดีปรารถนาดีอยากให้เธอประสบความสำเร็จด้วยการที่ทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างให้เขาแต่ทีนี้คนคนนี้จะต้องกลับมาเพื่อดูแลนะคะเพื่อดูแล take care เอาอกเอาใจไม่ใช่ว่าการที่เขาเคยได้รับเสมอมาแล้วเราไม่ได้รับอะไรเลยเราเหนื่อยอยู่ฝ่ายเดียวนะตอนนี้เป็นหน้าที่ของคนคนนี้จะต้องทำงานในความสัมพันธ์นะคะ เนี่ยนะคะ ตอนแรกเขาอาจจะคิดว่าเป็นโสดอิสระไม่ต้องรับผิดชอบในความสัมพันธ์แต่มีเราอยู่แต่เขาไม่รับผิดชอบอารมณ์เราเลยอะอารมณ์ความรู้สึกไม่แคร์ไม่ดูแลไม่ take care ไม่ซื้ออะไรให้เลยมีแต่เราที่หนักเหนื่อยทีนี้เขาคิดว่าถ้ามีแฟนต้องเป็นภาระใช่ไหมการเช็คการโทรหาการอะไรก็แล้วแต่แต่ทีนี้คนนี้บอกว่าถ้าเป็นอิสระเอ้ยมันดีนะเป็นอิสระคือเป็นโสดใช่ไหมมันดีไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาความหนักใจของคุณแต่คุณก็อยู่ตรงนั้นแต่ตอนนี้นะคะเมื่อคุณไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะถูกหรือเปล่าเมื่อคุณไม่อยู่ตรงนั้นแล้ว อนาคตนะเขาลังเลใจสองจิตสองใจแล้วว่าเฮ้ยโสด ดีนะอิสระไม่ต้องรับภาระ ภาระอะไรก็แล้วแต่ที่จะเป็นแบบการลงทุนในความสัมพันธ์อะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนแชทลงทุนเวลาลงทุนซื้อของให้ลงทุนพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นนะเงินอะไรก็แล้วแต่คือการลงทุนในความสัมพันธ์นะคะรู้สึกเป็นการแบกภาระมันก็เลยเลือกโสดเลยไม่ให้สถานะภาพของราศีกันลัคนากันเขาไม่เขาไม่ให้ สถานภาพทางความสัมพันธ์ถูกไหมทีนี้มันมีความลังเลใจว่าอ้าวเฮ้ยตกลงนี่โสดนี่ไม่ดีเลยนะแสดงว่าเขาจะไปไหนกับใครก็ได้ใช่ไหมคือคุณนะตัวคุณจะไปไหนกับใครก็ได้ใช่หรือเปล่าแสดงว่าคุณน่ะมีเป้าหมายใหม่ตัวเลือกใหม่ทางเลือกใหม่อ่าไม่จำเป็นแต่ว่าเราจะต้องคุยกับใครหรือคนอื่นนะหรือเราจะคุยก็ได้เพราะเราไม่ได้เป็นแฟนกับเขาใช่หรือเปล่านะคะทีนี้เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วนะจะปล่อยคุณไปอ่ะมันไม่ดีเลยว่ะ เขาอะอยากให้คุณกลับมาตรงนี้ เวลาที่ผ่านไปเนี่ยนะคะ มันก็เลยรู้สึกว่านะเขาคนนี้จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง หรือจะโทรหาคุณ หรือจะต้องควบคุมนะคะ ควบคุมความสัมพันธ์นี้ให้คุณไปไหนไม่ได้นะคะ ในอนาคตนะเนี่ย พยายามจะให้คุณอะกลับมาติดหนึบอยู่กับเขานั่นแหละนะ ด้วยอะไรบางสิ่งบางอย่าง คนนี้กำลัง เอ่อเหมือนคนที่คิดว่าเฮ้ยมันจะคุ้มไหมที่เราจะเอาคนนี้เป็นแฟน หรือว่ากำลังลังเลใจว่าถ้าเราไม่เอามาเป็นแฟนนะมันไปหาคนอื่นแน่ๆเลย ตอนนี้มันมีความสุ่มเสี่ยงมันว่าคนคนหนึ่งเสียดายราศีกันลัคนากันที่แม่งต้องปัจจะไปคนอื่นแน่เลยอ่ะมันคือบางทีผู้ชายที่ไม่ได้รีบตัดสินใจเพราะเราอยู่ตรงนั้นต่างหากนะคะทีนี้พอเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นและเรามีดีมากพอเปิดโอกาสให้ตนเองไม่ว่าจะอยู่กับด้วยตนเองหรือจะคุยกับคนอื่นหรือจะเปิดโอกาส ก็แล้วแต่นะคะในความที่เขาคิดว่าเราอ่ะ ดีเหมาะสมและแต่ก็คิดว่าไม่ต้องทำอะไรรอเวลาหรือว่ายังไม่ได้รีบที่จะกระโจนเข้าหาเราที่จะกระโจนให้ความสัมพันธ์นึกออกไหมคะที่จะมัดเราไว้อะที่จะจริงจังชัดเจน แต่ทีนี้เมื่อบางคนคิดสิ่งนี้แล้วบางคนแม่งก็แบบมั่นหน้าตัวเองหลงตัวเองมีความว่าตัวเองวิเศษวิโสเพราะเราอะไปสนใจมันจนเกินเหตุมันก็เลยทำให้ผู้ชายพวกนี้นะคิดว่าอาจจะมีคนที่สวยกว่าเราโปรไฟล์ดีกว่าเรารวยมากกว่าเราหรือหุ่นดีมากกว่าเราหรือหนังหน้าเบ้าหน้าดีกว่าเราอะไรสิ่งนี้นะมันก็คิดสิ่งนั้นมันก็เลยชะลอการที่จะไม่ให้ความสัมพันธ์แต่บางทีบางคนอาจคิดสิ่งนี้ได้บางคนอาจไม่ได้คิดสิ่งนี้หรอกบางคนอาจจะคิดว่าเออเราเนี่ยพอพอดีกับมันแล้วแต่มันไม่ทำงานในความสัมพันธ์ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราที่หมอบอกไปถูกไหมคะแต่ทีเนี้ยตอนนี้คนคนนี้กำลังจะควบคุมสถานการณ์ว่าไม่ได้ไม่ให้คุณไปหรือหายไปจะต้องอยู่ตรงนี้กับไม่ว่าจะเป็นในอดีตหรือจากอนาคตคนนี้ก็จะต้องผูกเราไว้ด้วยอะไรบางอย่างบางคนนะคะ สมมุติถ้าคุณยังไม่ได้มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อจากนี้คนนี้น่าจะรีบมัดมือชกคุณด้วยเรื่องสิ่งนี้อาจเป็นไปได้นะเพราะ อาจจะแบบตอนนั้นอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบเหมือนสนใจชอบแต่เราไม่ได้มีอะไรเขาหรอกแต่ต่อจากนี้คนนี้มันจะรีบมัดมือชกเราให้เออ เราเขามีสิทธิ์ในตัวเรานะคะเราจะไม่สามารถไปไหนได้ถ้าคุณคิดว่า เออมันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนจะก้าวกระโดดไปอ่ะก้าวกระโดดไปว่าเออเป็นเพื่อนมึงคบใครก็ได้ใช่ไหมล่ะเออเอากูทีนี้คนนี้ก็พยายามจะ แบบกระโดดข้ามไปเป็นสามีหรือไปเป็นผัวเราอะไรสิ่งนี้นะคะหมอเห็นถึงสิ่งนั้นนะทีนี้ทำให้เราอ่ะ มันก็จะบงการเราได้ว่ามันไปจากเราไม่ได้แหละอะไรสิ่งนี้นะคะทีนี้เราจะทำอะไรหรือไม่ทำหมายถึงว่า เราจะกลับไปทำแบบไปดีกับเขาหรือไปเอาอกเอาใจจะดีหรือไม่ดีไม่เกี่ยวมันเกี่ยวที่ว่าเขาอยากจะได้เราแล้วนะคะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมของเราด้วยว่าเราอ่ะจะตกอยู่ในสถานการณ์ไหนไอ้ที่เดวิลเนี่ยว่ากลับมาคราวนี้ เราจะเป็นคนที่นะการกระทำของเราอ่ะไม่ไปได้กับเขาก็ได้แต่อยากจะให้เขาขอเราเป็นแฟนหรือมัดมือชกหรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นแบบความสัมพันธ์ที่เราได้เป็นแฟนแล้วดูใจไปในอนาคตในอนาคตเราจะมีกันและกันอยู่นะขึ้นอยู่กับ ตัวคุณและการกระทำของคุณที่คุณจะเปิดโอกาสนะคะถ้าเราไม่ยอมให้มันเอามันเอาเราไม่ได้นะผู้หญิงนะคะอันนี้หมอบอกไปเลยในความสัตย์จริงหรือความเป็นจริงนะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะ แต่บางคนถ้าแบบว่าเออเราชอบมันนะเออเราก็โอเคนะเราก็มีความสัมพันธ์ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะก้าวกระโดดมันจะชัดเจนหรือมันจะมั่นคงคือมันมันมันรวบรัดน่ะนะ จะบอกว่ารวบรัดไหมก็ก็น่าจะใช่อ่ะนะหมอมองเห็นถึงสิ่งนั้นว่าเออแบบ คือคือมันเหมือนคนบางคนที่กลัวคนคนหนึ่งหายไปและมันจะใช้วิธีวิธีอะไรก็ได้ที่มันคิดขึ้นมานะผู้ชายอ่ะมันจะรวบรัดเราไว้ไม่ให้เราไปไหนอ่ะไม่ให้เราทิ้งมันไปเออคล้ายๆสิ่งนั้นอ่ะจากสิ่งที่หมอมองเห็นนะเดี๋ยวนะ ราศีกันนะมันอาจจะควบรวมกับ <coughs> ราศีกันกับราศีสิงห์ที่มันควบรวมนะนะคะคุณไปเกี่ยวข้องกับเมื่อกี้หมอบอกราศีไปบ้างแล้วใช่ปะกับราศีมังกรนะคะสิ่งนี้มันจะควบรวมราศีกันและราศีสิงห์นะคือตอนแรกเราไม่ได้มีแฟนถูกปะคนนี้ยังไม่ได้เป็นแฟนเราใช่หรือเปล่าทีนี้บางทีอ่ะ มันมันแบบปุ๊บปั๊บเรามีแฟนปุ๊บปั๊บเรามีผัวอันนึกออกไหมปุ๊บปั๊บเรามีเมียเนี่ยก็คือเราย้ายไปอยู่ด้วยกันหรือเราอาจจะมีแฟนเลยอย่างเงี้ยปุ๊บปั๊บฉับพลันโดยที่มันอาจจะเกิดเรื่องนั้นนะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นอยู่กับคุณนะอันนี้หมอจะพูดหรือทายอนาคตว่าสถานการณ์เนี้ยมันมีสิทธิ์ที่จะเกิดนะคะเช่นเราไปเที่ยวเราไปกินเราไปแฮงเอาท์แล้วมันเกิดสิ่งนั้นขึ้นมันก็เลยเป็นการปุ๊บปั๊บตัดสินใจแต่ไม่ใช่ว่าไม่ได้ชอบกันมันก็ชอบกันเพื่อให้ในอนาคตน่ะมันผูกกันไว้นึกออกนะคะเก็ตนะคะเพราะส่วนใหญ่มันเป็นสิ่งนี้แหละนะผู้ชายผู้หญิงมันก็เป็นแค่นี้แล้วว่าจะดึงคนหนึ่งให้มันกลับมามันไม่กลับมาสักทีทำยังไงดีมันก็เป็นสิ่งนี้นะคะแต่หมอบอกแล้วนะว่าการกระทำของเราด้วยไม่ใช่การกระทำของเขาฝ่ายเดียวนะคะนึกออกใช่หรือเปล่าแต่ถ้าเราอ่ะไม่ได้อยากได้มันหรือว่าไม่มีอนาคตมันแค่กลับมาคุยหรือเป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ยเพราะเราอ่ะใจไม่แข็งพอเห็นไหมคะเพราะการกระทำของเราไม่ใช่ว่าเขาส่งสติกเกอร์มาตัวเดียวเขานัดปุ๊บไปปั๊บหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องดูก่อนถ้าเราจะได้ความสัมพันธ์คือต้องให้เขาลงทุนในความสัมพันธ์ที่จะทำไมคะดูเวลาการมาหาการคุยการพูดคุยการนัดเจอมันเหมาะสมมันสมควรไหมอะไรสิ่งนี้นะคะสิ่งนี้นะ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมันมันรีบเกิดขึ้นนะนะคะปุ๊บปั๊บฉับพลันไม่ต้องรอสถานการณ์คือการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะหมอเห็นถึงสถานการณ์ความมั่นคงอ่ะ <laughs> ความเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ความรักกำลังจะเข้ามา เอาง่ายๆอ่ะ ปุ๊บปั๊บจะมีแฟนแล้วแหละนะราศีกันลัคนากัน <laughs> นะคะ เออ ไปดูไปดูนะคะ มันช็อตเนี้ยมันขึ้นมา มันขึ้นมาเร็วมากเลยแบบ ไม่ได้เป็นแฟนเป็นเพื่อนเป็นคนรู้จักถูกไหมคะ แล้วมันเป็นสามีภรรยาเลย เข้าใจนะ มันไม่ได้ยืดระยะเวลาว่าคบหาดูใจ นานไปเป็นแฟนกันก่อน แล้วก็ถึงไปเป็นสามีภรรยาแต่งงาน มันไม่ได้เป็นสิ่งนั้น มันก้าวข้าม มันก้าวข้ามนะคะ ก็ลองดู ลองพิจารณาดูนะคะว่า เอ้ย สถานการณ์เนี้ยเรามีเกณฑ์ที่จะมีแฟนนะ นะ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะ กับใครบางคนที่เรารู้สึกเหมือนว่า เฮ้ย เราก็ชอบมันนั่นแหละ แต่อยู่ดีๆมันจับพลัดจับผลูนะ ไม่ต้องกลัวกับบางสิ่งบางอย่างหรืออนาคตนะ เพราะว่าคนคนนี้ในอนาคตยังไงก็ยังมีเราอยู่นะ ดูและพิจารณาการกระทำของเราด้วยกับการกระทำของคนนั้น รู้ดวงก่อนนะ เราก็ระมัดระวังก่อนได้นะ จะมีหรือไม่มี <laughs> ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณ ไม่เกี่ยวกับหมอที่พูดออกไปตามหน้าไพ่นะคะ ไม่ใช่พอหมอบอกว่า เฮ้ย ไปนอนกับเขาเลย เดี๋ยวจะได้แฟน มันไม่ใช่ เราต้องดูด้วยว่าเรานอนกับใครนะคะ เข้าใจนะ เข้าใจพิจารณาด้วยเหตุและผลและการตัดสินใจของตัวเอง ไม่ใช่หมอจะไม่ได้นำสิ่งนี้ให้ทุกคนนะคะ เข้าใจตรงกันนะ เอาละค่ะนะ น่าจะประมาณนี้นะ ราศีกันลัคนากันนะ ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บมีแฟนนะ ปุ๊บปั๊บมีสามีภรรยานะคะ เอาละค่ะ ส่วนใครที่สนใจนะคะ จะดูดวง จะดูดวงส่วนตัวกับหมอแจนนะ เบอร์บัญชีมีนะคะ ราคามี ถ้าเกิดจะคุยจะดูแบบพูดคุย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามสิบ นาที โอนยอดนะ แล้วก็ส่งสลิปมานะคะ เอาละค่ะ คนที่ ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ ก็สมัครสมาชิกช่อง หกสิบห้า บาท หรือสองบาท หรือ สองร้อย บาท เป็นการสนับสนุนนะคะ ผลงานของหมอแจนนะคะ ก็ขอบคุณมากๆที่ support ด้วยดีเสมอมานะ ราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ เป็นราศีที่น่ารัก แล้วก็มียอดวิวค่อนข้างสูงกว่าราศีอื่นๆนะคะ หมอแจนก็ขอบคุณมาก เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยู่ตรงนี้ ส่วนใครรู้สึกว่าเออพลังงานมันตรงตรงจังเลยกับเราแล้วเราอ่ะ อยากจะปรึกษานะคะคือคำตอบบางคำตอบอ่ะเราต้องพูดเจาะจงเฉพาะตัวคุณและคนของคุณ แต่อย่าลืมนะว่าอันเนี้ยมันเป็นดวงรวม แล้วหมอพูดและบอกและอ่านตามหน้าไพ่เข้าใจตรงกันนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง บางสิ่งบางอย่างที่ฟังไปอ่ะเราไม่จำเป็นจะต้องทำทุกอย่างให้พิจารณาว่าเรากับคนของเรานั้นในสถานการณ์จริงอ่ะมันเหมาะสมคู่ควรที่จะทำหรือไม่ทำขึ้นอยู่กับตัวเราไม่มีใครลิขิตชีวิตให้เรานะคะ ไม่มีเทพพรหมที่ไหนมาดลบันดาลขึ้นอยู่กับการกระทำของเราว่าเราจะได้สิ่งดีหรือไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตเราไม่เกี่ยวกับการดูดวงหรืออะไรทั้งสิ้น เข้าใจตรงกันนะคะเพื่อนๆ เอาละค่ะ คลิปนี้หมอแจนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ